อ่ะลองคิดดูดีๆเราเกิดมาเราไม่มีอะไร มีใครที่เกิดมามีผ้ามีผ้ามีอะไรไหมไม่มี
นี่ผ้าขาว
ไม่มีอะไร แล้วที่นี่พ่อกับแม่เราโม่ บ่โม่
Ya, bomo.
นะครับโม่ถ้าคนที่คลอดไปโรงพยาบาลน่ะโม่เขาจะไปรับโม่เขาจะรับเราตอนที่ออกจากแม่เรานั้นน่ะ
ครับ
ทั้งๆที่เราไม่มีอะไรจนกว่าเราเนี่ยได้ทำงานได้อะไรแล้วก็เราเพื่อมาจะซื้อให้พ่อกับแม่เราไม่ได้หรอ พี่ผีน้องนอนของเราที่กำลังป่วย เราจะสั่งซื้อไม่ได้หรอ เราทำงาน พ่อเรากับแม่เราอ่ะเลี้ยงเราตั้งแต่เด็กมา จนถึงเราได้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 เรียนจบ
Jadi udah angin.
แล้วก็เราก็ได้ทำงานจนได้ทำงาน
ครับ
แล้วก็เราเนี่ยทำงานให้พ่อเรา เราทำงานให้พ่อเราไม่ได้หรอ แม่เรากับพ่อเรานั้นเลี้ยงเราได้
เป็นหมา
เราไปเรียนได้
ครับ
สุดท้ายจนเราได้ทำงานแล้วเราจดทำงานเราก็ได้งานแล้ว เราจะ
ได้เป็นหมา
เราจะซื้อเพื่อเป็นคำตอบแทนให้พ่อกับแม่เราเขาก็จะมีรถ เราก็ซื้อให้ไปเขาเลยสองร้อยห้าสิบบาทเราก็ได้ผลบุญ
รถซีวิกรถอะไร
ของฝากเลย
เราก็ได้เราก็ได้ผลบุญเราก็ได้รักษาแม่เรากับพ่อเรา
กัน